ไปปลูกผักสวนครัวช่วงกักตัวกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่ Sabaijung Station คุยกันวันละนิด ชีวิตเราไม่ท้อค่ะ วันนี้พี่จะพามาดูผักสวนครัวที่พี่ปลูกกับน้องตอนช่วงกักตัวช่วงโควิดนี่แหละค่ะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เรามาถึงผักบุ้งจีนที่เคยปลูกไว้ แต่วันนี้ผักบุ้งจีนของดิฉันได้เกษียณแล้ว หมายถึงว่ามันแก่ค่ะ มันแก่เกินไป ก็เราก็จะตัดออก แต่ว่าตัดไปให้ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูผักบุ้งเนี่ย พอเราปลูกแล้วเราก็ตัดออกมากินอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะแตกใหม่อะค่ะ อันนี้กินไม่ทันนะคะ มันก็เลยเกษียณไปเลย แก่ไปเลยค่ะ เนี่ย เราก็เลยตัดออก เดี๋ยวเราจะไปให้ปลาจริงๆแล้วน้อยนะ มีเท่าไหร่เธอก็กินหมดแล้วค่ะปลาน่ะ นี่ นี่ นี่ตัดกิน ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปให้ปลา ก่อนจะไปให้ปลาชมนี่นิดนึง เธอคือโหระพาใบใหญ่ที่ถูกแต่งสาวโดยน้องสาวดิฉัน เขาบอกแต่งสาวก็คือตัดแต่งมัน พอตัดแต่งมันก็ออกมาเป็นพุ่มแบบนี้เลยค่ะ ใบใหญ่มาก แล้วก็ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเลยนะคะ งั้นเดี๋ยว อันนี้ผักเล็กผักน้อยค่ะ ก็ อุ้ยลองปลูกแล้ว อย่างคะน้าอย่างเงี้ย พอมาปลูกในถุงพลาสติกอะ ถุงดำเนี่ย ก็ไม่ค่อย คือไม่ค่อยงาม อาจจะเป็นเพราะดินน้อย หรือเราดินที่เราใช้ยังไม่ดีก็ได้นะคะ คือไม่แน่ใจ ส่วนต้นนี้คือต้นทองอุไรค่ะ ที่บ้านนี่มีทองอุไรหลายโต๊ะเยอะอะ เดี๋ยวเราเอาไปให้ปลากินดีกว่า ที่บ้านเนี่ย ข้างๆบ้านจะเป็นบ่อเก็บน้ำนะคะ เราเอาไว้สำหรับเก็บน้ำที่สูบเข้ามาจากในคลองเพื่อไว้รดกล้วยไม้ เพราะว่าน้ำในคลองเนี่ยบางทีมันจะมีปริมาณเกลือค่ะ คือมันจะเค็ม แล้วก็ต้องมาเก็บเอาไว้ แล้วก็อาจจะผสมในน้ำบาดาล ทีนี้เดี๋ยวจะเอาผักให้น้องปลากิน นิน นิน สวาย นินหวาย ทับทิมมากินผักลูก นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวก็เขาก็จะมากินกันนะคะ อายไม่กล้ามากินนะคะ อันนี้เป็นของโปรดของปลาเลยค่ะ เดี๋ยวก็หมดนะคะ ดูเขาชอบมากผักบุ้ง เอ๊ะ หรือปลาจะเป็นมังสวิรัติ อันนี้คือต้นทองอุไรสีสดใสเหลืองสว่างเลยค่ะ สวยมากเขาออกดอกตลอดเลยต้นใหญ่ ทีนี้วันนี้ก็จะเป็นดูรีวิวผักทั่วๆไปว่าปลูกแล้วมันกินได้ไหมหรือว่ามันมี ปัญหาอะไรบ้าง อันนี้คือผัก กาดขาวค่ะ ก็ปลูกก็ ถือว่าโอเคเลยอ่ะ เราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ แล้วก็มันเนื้อเลยจะบางทีก็อาจจะปลูกปะปะไปบ้าง ต้นเล็กมากตอนแรกก็จะแน่นไปหมดเลยก็ถอนออกไปอะค่ะเขาเรียกว่าทิวผักให้มันมีระยะห่างนะคะ แต่ช่วงนี้ไม่รู้ก็เป็นอะไรนะอาจ แดด ดูหงอยๆไปหน่อยไม่ค่อยงามอะค่ะ แต่ก็กินได้ทีเดียวสะดวกสบายอยู่ในใกล้ครัวนิดเดียวเดินมันก็หยิบได้ และอันนี้ก็คือ คะน้าค่ะ จริงๆแล้วมันคือ คะน้าฮ่องกงนะแต่พอปลูกออกมาแล้วมันไม่ได้อันใหญ่ เหมือนที่เราไปซื้อกินที่ก้านมันจะใหญ่ๆอะค่ะ อันนี้เราปลูกมันไม่ใหญ่อะแต่ว่า มันเราไม่ได้ใช้สารเคมี เราก็ถือว่าเราปลูกกินเองไม่ได้ปลูกขายมันก็โอเคนะคะ ทีนี้อันนี้ก็คือบรรดา ผักนะคะ แล้วก็มีพริกค่ะอยู่ด้านนี้ นี่ค่ะพริก อันนี้ปลูก ที่บ้านไม่ต้องซื้อพริกกินเลย เพราะว่ามี คุณ พริกอยู่ตรงนี้สองสามต้นนะคะเดี๋ยวตรงนี้ก็มีตรงนี้ด้วย แล้วก็มี นี่นะคะ นี่ข้าวทองอุไรแล้วก็ ต้นส้มแสนรักของดิฉันเนี่ย อันนี้ปลูกเอาไว้ นานแล้วเป็นต้นส้มปลูกเขาบอกว่าปลูก เสี่ยงทายถ้างามแล้วจะดีปรากฏว่า ก็งามนะคะ แต่เราก็ อย่างว่าแหละเนาะช่วงนี้ก็ไม่รู้จะบอกยังไง อันนี้คือโอ้โหเผลอแป๊บเดียวเกือบหมดแล้วค่ะนี่ โอเคค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดู สมุนไพรที่ปลูกไว้บ้างนะคะว่ากินได้หรือเปล่าไข่น้ำเนี่ยมันเป็นสมุนไพรเนี่ยนะคะที่ปลูกเอาไว้ มันเป็นสมุนไพรที่ช่วยเรื่องเกี่ยวกับบำรุงไตนะคะ ทีนี้เนี่ยเวลาปลูกเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับไม้เลื้อยเนาะเลื้อยไปตามดินทีเนี้ยก็มีกูรูมาสอนให้ปลูกในกระถางอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอเขาห้อยลงมาอย่างเงี้ย ก็ตัดตรงที่ห้อยออกไป เอาไปต้มกับน้ำนะคะ อันนี้พอเพิ่งตัดออกไปก็คือเราจะตัดตรงเนี้ยค่ะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยค่ะ ตัด มันก็จะไม่เปิดดินไงค่ะ มันก็จะทำให้ ทำความสะอาดง่ายแล้วก็ ใช้ได้นะสมุนไพรตัวนี้ใช้ได้จริงก็ช่วยบำรุงไตค่ะ แล้วก็ปลูกไม่ยากด้วยค่ะ ส่วนอันนี้ watercress ก็ กำลังจะเกษียณเหมือนกันนะคะมันนาน เอาละเดี๋ยวเราก็ไปดูอีกที่หนึ่งค่ะที่สุดท้ายจริงๆต้นไม้เยอะเดี๋ยวเราไปดู ผักกัน ที่ปลูกไว้ อันนี้ก็คือเคลใช่ไหมคะ เคลที่เคยบอก ก็เคลใบหยิกค่ะ ดูมันก็โอเคนะ เอามา ต้องทำให้สุกอะค่ะ มันก็จะอร่อย มันๆน่ะ แต่อันนี้ที่บอกคือปูเล่นะคะ พี่เรียกว่าปูเค็ม มันไม่ค่อยสวย อันนี้ก็คือเนี่ยแหละ ถั่วฝักยาวปลูกมาก็ปลูกไม่เยอะนะ แต่ว่าก็ได้กินเกือบทุกวันนะคะ เขาจะออกไล่ๆกันมาเลย นี่เพิ่งตัดมาส่วนหนึ่งนะคะเนี่ย มันไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเลยเนี่ย เราเพิ่งตัดมาเมื่อกี้เองค่ะ น้องตัดมา อันนี้ก็คือถั่วฝักยาว ก็ดีค่ะ เพิ่งรู้ว่าการอยู่บ้านแล้วปลูกผักโดยที่เราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเนี่ย มันดีมากๆ แล้วเราก็จะทำกับข้าวเราก็แค่เดินมาแล้วก็ตัดผักเองนะคะ ปลูกยากไหม ก็ยากเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต้องทำไอ้เนี่ย เสาให้มัน ซึ่งอันนี้มันเตี้ยไป น่าจะสูงกว่านี้ อันนี้ค่ะ นี่ไง พริกตัดนะ นี่ อุ้ยอ่อน น่ากินกับส้มตำมากๆ ขอบอกว่ามันเหมาะกับการกินส้มตำ แต่แกงส้มก็โอเค นี่ค่ะ เอาละ นี่คือถั่วฝักยาว ตายเลย ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็นี่คือกล้วยไข่ค่ะ กล้วยไข่ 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 เอาละค่ะ ก็วันนี้คงมีแค่นี้ดีกว่านะคะ เราค่อยมาดูผักแล้วก็ต้นไม้อื่นๆที่ในสวนที่บ้านพี่อีก มันยังมีอีกหลายอย่างนะคะ ที่เราจะได้ดูกันนะคะ ก็บอกเลยว่าการปลูกผักที่บ้านเอาไว้กินเนี่ย โอเคมากๆเลย ประหยัด แล้วเราก็มั่นใจเรื่องคุณภาพ ถึงมันจะไม่งามไม่สวยอะนะ แต่มันโอเคเรื่องคุณภาพค่ะ โอเค บ๊ายบายค่ะ